สวัสดีครับ เชฟใหญ่ไม่เข้าครัวมาอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมจะมาทำ ปูอบวุ้นเส้นครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มากครับนี่ประมาณห้าขีดนะครับท่านผู้ชมนะปูเนื้อนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าส่วนเครื่องปรุงนะครับก็จะมีนี่ฮะ หมูสามชั้นนะฮะแล้วก็มีรากผักชีกระเทียม พริกไทยเม็ดแล้วก็ขิงนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น เหล้าจีนน้ำมันงาฮะ วุ้นเส้น อ่านี่ก็จะเป็น เครื่องปรุงครับมีน้ำซุป นะมีซีอิ๊ว อ่าขาว มีน้ำมันหอยนะครับน้ำตาลนะครับ เคี่ยวเข้ากันนะครับ เวลา ลงหม้อจะได้ง่ายนะฮะคนๆนี้นะฮะ นี่ โอเคก่อนอื่นเราต้องมาจัดการกับ เจ้าปูยักษ์ของเราก่อนครับนี่ครับเป็นๆเลยครับแข็งแรงมากเลย โอเคครับในเมื่อเราทำความสะอาดเจ้าปูยักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาลงมือลุยกันเลยนะครับใส่ น้ำมันสักนิดนึง ครับ ก็ หมูสามชั้นลงไปเลย ใส่เครื่องเทศลงไปเลยครับพวกกระเทียมขิง รากผักชีนะครับไปเลย อ่ากลิ่นเริ่มมาแล้วครับ อ่าผัดให้เครื่องเทศหอมสักนิดหนึ่งนะครับ เร่งไฟนิดนึง เดี๋ยวเรา เติมเหล้าจีนลงไปเลยครับ หอมมากครับ นี่เราจะเอา น้ำซุปลงไปสักนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งนะ เราจะเอาปูลงไป อบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปูตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากครับล้นกระทะแล้วตอนนี้ นี่ อยากให้ปูมันสุกก่อนนะครับ ขออนุญาต จะปิดฝาทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับให้ปูมันสุก ดีครับท่านผู้ชมเราจะมาเตรียมวุ้นเส้นที่จะลงไปคลุกนะครับ นี่เอาวุ้นเส้นลงไปคลุกใน น้ำซุปหรือน้ำซอสที่เราจะ ไปนั่นเลยนะครับ นี่ จะได้เข้ากันง่ายขึ้นนะครับ ปรุงอย่างนี้เลย แช่ไว้เลยนะครับ เรามาดูหม้อที่ที่เราอบปูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปูตัวใหญ่นะฮะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งอ่ากำลังดี เราจะวุ้นเส้นลงไปเลยกับน้ำซุปที่เหลือนะครับ ปูตัวใหญ่มากครับล้นกระทะเลย ล้นหม้อเลย ก็จะปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับนะครับเราค่อยมาคอยมากลับเรื่อยๆครับ โอเคครับเราจะมา อ่าดูรอบที่สองนะครับว่าเป็นยังไงโอเค โอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับ กับวุ้นเส้นนะครับนี่น้ำเริ่มแห้งแล้วฮะ นี่ ใกล้แล้วครับ เราจะใส่น้ำมันงาลงไปเลยนะครับ นี่ จะได้เพิ่มกลิ่นหอมเข้ามานิดนึงนะครับ เบาไฟลงนิดนึง โอเคเราก็จะมา เช็คดูนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว วุ้นเส้นโอเคกำลังดีครับ เริ่มแห้งแล้ว อ่านี่ เราก็จะ ใส่ผักลงไปเลยนะครับนี่ขึ้นช่ายต้นหอมนะครับลงไปเลย เต็มๆเลย เอ อีกรอบหนึ่งจบเลยครับ โอเคครับโอ้ย ตัวใหญ่มากครับ ว้าว โอเคครับสำหรับ ปูอบวุ้นเส้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคเราไปชิมกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะครับปูอบวุ้นเส้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอชิมวุ้นเส้นก่อนนะครับ หอม กำลังดีครับ ใหญ่มากโอ้โหควัน ร้อนมากครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้มีไข่ด้วยครับ อร่อยครับ อืม แกะไข่ แล้วก็ราดน้ำจิ้มสักนิดนึงนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยครับ จะลองดู ใหญ่มากครับ เนื้อแน่นครับ ร้อน เนื้อแน่นครับโอ้ อร่อยครับ ยอด มาดูตรงกล้ามมันครับ โอ้ แกะลำบากครับ ใช้กรรไกร อืม ได้แล้ว ยอดครับ กล้ามโตมาก อือหือ หวานมากครับท่านผู้ชม อืม เยี่ยม นะตรงมันมันนะ เดี๋ยวจะเอา วุ้นเส้นลงมาคลุกในนี้นะครับ อ่าคลุกกับมัน นี่ คลุกเข้าไป ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สุดยอดครับ ทั้งกลิ่นมันปูทั้งกลิ่น ซีอิ๊วดำจาก อ่า วุ้นเส้นนะครับโอ้โหสุดยอดเลย ลองทีนี้ครับโอเคเลยครับท่านผู้ชม เอาไปคลุกกับมันปูนะฮะ ตามด้วยซีฟู้ดเข้าไป ครบรสเลยครับ ทั้งเปรี้ยวทั้งมัน เค็มนิดๆนะครับ เครื่องเทศครับท่านผู้ชม กระเทียม ขิง หมูสามชั้นอ่ากินได้หมดเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับปูอบวุ้นเส้นครับถือว่าอร่อยมากนะครับ ฝีมือเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวนะครับ โอเค อ่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ